เรตติ้งพุ่งฉุดไม่อยู่หมอลำแสงทองฟินแลนด์ โดยคู่รัก แพรวพราว แสงทองกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ที่มีลูกสาว น้องนาริตาสร้างสีสันความน่ารักรัวๆล่าสุดแม้ฤดูฝน แต่งานแน่นเต็มฮอนอคืน ก่อนโชว์ที่ตลาดซิมพลาซ่า แยกสวนสัตว์ โคราช แม้จะเจอน้องฝนมาแบบเต็มๆแต่เมื่อแฟนๆไม่ถอย แสงทองฟินแลนด์ก็ไม่ถอยแน่นอน จนต้องมีช่อน่ารักผอยบกางร่มให้ภรรยาร้องเพลงสู้ฝนอย่างสนุกก็ปีนี้ต้องขอบคุณเจ้าภาพ แอนผู้จัดหน้าฝน แต่งานเต็มเดือน ฝนตกกระซ่าง เล่นให้แฟนคลับ จนจบเวลาเหมือนเดิมจ้า ขอบคุณผู้จัดใจดี ใจใหญ่ใจสปอร์ต ขอให้รวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอบคุณพี่น้องชาวโคราชหลายๆเด้อจ้าที่มาให้กำลังใจเรื่องฝนตกกระบอหนีม่วนหลาย แล้วเจอกันใหม่วันที่หกวันเสาร์คะข่าวชาวโคราชผยบแพรวพราวโพสต์ขอบคุณ เอฟ ซี โชว์ไม่ถอยแบบนี้ ได้ใจแฟนๆไปเกินร้อยแน่นอนสิยา หมอลำแพรวพราว แสงข่าวลูกทุ่งข่าวเข้มข้นคนลูกข่าวลูกทุ่งเพศข่าวบันเทิงลูกทุ่งยอดนิยมอันดับหนึ่ง